สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม มื้อนี้ก็ได้มาพบกันนะครับ ทางช่องคิมนำโชคพารวย Channel นะครับผมพี่น้อง ครับผมพี่น้อง มื้อนี้นะครับ คิมนำโชคพารวย Channel นะครับ ก็สิพาพี่น้องนะครับ มาชมตัวเลขนะครับ ปู่ภูเวียงนะครับผมพี่น้อง ซึ่งปู่ภูเวียงนะครับก็ให้ชุดตัวเลข 2 ตัวมาแล้วนะครับผม ในงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์นะครับผมพี่น้อง 2564 นะครับผม ครับ ปู่ภูเวียงนะครับผมก็ได้ส่งทางไลน์มาให้ทางคิมนำโชคแล้วนะครับผมพี่น้อง สำหรับตัวเลขนะครับเนาะ คิมนำโชคก็จดตัวเลขของปู่มาแล้วนะครับผม สำหรับเลขของหลวงตาภูเวียงนะครับผมพี่น้อง ครับผมพี่น้อง สำหรับเลขนะครับเนาะ ปู่ก็ให้มาแค่เลขชุด 2 ตัวนะครับผมพี่น้อง เลขชุด 3 ตัวบ่ทันให้มานะครับผมพี่น้อง ก็ถ้ามาชมเบิ่งว่านะครับ ตัวเลขของปู่ภูเวียงนะครับ จะถูกอกถูกใจพี่น้องบ่นะครับผม ซึ่งงวดก่อนนะครับผมพี่น้อง ปู่ภูเวียงนะครับผมก็ได้นิมิตฝันนะครับ ได้เลข 97 นะครับผมพี่น้อง งวดนี้นะครับผมจะแม่นบ่นะครับเนาะ จะเป็นหมู่นะครับ หรือจะเป็นจ่านะครับผม ก็มาลุ้นตามต่อนะครับ ในงวดวันที่ 16 กุมภานะครับ ก็มาชมกันเลยนะครับนะพี่น้อง มาชมตัวเลขนำกันครับผม ครับผมพี่น้องก็มาชมกันเลยนะครับเนาะ สำหรับตัวเลขของปู่ภูเวียงนะครับผม ชุด 2 ตัวบนล่างนะครับผมพี่น้อง ที่ปู่ได้ส่งไลน์มาให้นะครับผมพี่น้อง มาชมกันเลยครับผม ครับผมพี่น้อง เลขบนนะครับผม สำหรับเลขปู่ภูเวียงให้มานะครับผม ในงวดนี้นะครับผมพี่น้อง เลขบนให้มานะครับผม 24 นะครับผมพี่น้อง 34 นะครับผม แล้วก็ 44 นะครับผม สำหรับเลขบนนะครับเนาะ ของเลขปู่ภูเวียงนะครับ ชุด 2 ตัวนะครับผมพี่น้อง ชุด 2 ตัวนะครับผม นะครับ เป็นแนวทางนะครับ ซึ่งงวดก่อนนะครับ ปู่กะนิมิตฝันได้นะครับผมพี่น้อง ข้าว 97 นะครับ 2 ตัวเต็มๆนะครับผม ปู่ให้มานะครับผม สามคู่นะครับ ถือว่าบ่หลายนะครับผมพี่น้องเนาะ สามคู่ปู่ให้มาบ่หลายนะครับผมเนาะ ที่ปู่มั่นใจนะครับ เป็นเลข 24 นะครับผมพี่น้อง สำหรับเลข 2 ตัวบนนะครับ สำหรับ 2 ตัวล่างนี่ครับ 34 นี่เป็นตัวรองนะครับผม 34 กับ 44 นี่รองนะครับผมพี่น้องเนาะ ปู่เน้นย้ำมานะครับผม รองนะครับผม เป็นชุดรองนะครับผม ครับผมพี่น้องก็มาชมเลขชุด 2 ตัวล่างนะครับผมพี่น้อง ที่ปู่ให้มานะครับผม ให้มา 25 นะครับ 35 55 นะครับผม ที่ปู่มักในงวดนี้คือ 55 นะครับผมพี่น้อง เลขเบิ้ลนะครับเนาะ ปู่ว่านะครับผม เลขเบิ้ลนะครับ ปู่มัก 55 นะครับผมพี่น้องเนาะ สำหรับเลขชุด 2 ตัวล่างนะครับผมพี่น้องนะครับ หรือว่าตัวนี้เป็นตัวรองนะครับผมพี่น้อง ปู่ให้มาเป็นรองนะครับผมเนาะ รองนะครับผม 25 กับ 35 นี่เป็นตัวรองนะครับผมพี่น้องนะครับ ตัวเลขนะครับผมพี่น้อง ปู่ก็บอกมานะครับ มีสิทธิ์หลุดนะครับ แล้วก็มีสิทธิ์เข้านะครับผมพี่น้องเนาะ นะครับ ก็ให้พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมพี่น้อง มักกะตามนะพี่น้องเนาะ บ่มักกะผ่านนะครับผม สำหรับปู่เพิ่นก็ได้บอกมานะครับผมเนาะ มักกะตาม เพิ่นนำมาเป็นแนวทางซื่อๆนะครับผมพี่น้อง สำหรับเลข 3 ตัวนะครับ ปู่บ่ทันให้นะครับผมพี่น้อง ปู่บ่ทันให้มานะครับ ให้ชุด 2 ตัวมาก่อนนะครับผมพี่น้องนะครับ ชุด 2 ตัวนะครับผมพี่น้อง ในงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์นะครับผมพี่น้องนะครับ ตัวนี้ก็ไปกลับเนี่ยก็ดีกันนะพี่น้องเนาะ ถ้าจะไปกลับนะครับ ตัวเลขมันก็มีสิทธิ์หลุด แล้วก็มีสิทธิ์เข้านะครับผมนะครับ สำหรับปู่ภูเวียงนะครับผมก็พลาดยากอยู่นะครับผม ก็ให้เข้ามาหลายงวดอยู่นะครับ ถึงงวดที่แล้วนะครับ ปู่ก็ให้มา 97 อยู่นะครับเนาะ ก็เข้าของปู่นะครับ งวดนี้นะครับผมแอดมินก็ได้ตามต่อมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะ สำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบนะครับผม กับเลขชุดปู่เวียงนะครับผมพี่น้อง กับปู่ภูเวียงนะครับผม ครับผม สำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบนะผมเนาะ ที่เข้ามาแล้วนะผมเนาะ ก็ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะพี่น้องเนาะ กดไลค์กดแชร์นะครับผมพี่น้อง กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ให้ทางช่องคิมนำโชคพารวยนี่เนาะพี่น้องเนาะนะครับผม เพื่อสิได้เป็นกำลังใจนะพี่น้องเนาะนะครับผม ครับผมพี่น้อง สำหรับพี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมเนาะ เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผมพี่น้อง กดกระดิ่งไว้นะครับผมเนาะ เพื่อพี่น้องสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆนะครับ จากทางช่องคิมนำโชคพารวยนะครับ Channel นะครับ จะนำตัวเลขดีๆนะครับ มาเป็นแนวทางนะครับผม ฝากพี่ต้อนน้องนะครับผมเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางนะครับเนาะ แอดมินคิม Channel นะครับผมกะขอโทษขออภัยครับผม แอดมินคิมนำโชคพารวย Channel นะครับผมกะนำมาเป็นแนวทางนะครับผมพี่น้อง ให้พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับผม ขอบคุณครับนะครับผม ครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับผมเนาะ แอดมินก็ขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับผม แอดมินก็ขอให้พี่น้องนะครับผม อยู่ดีมีแฮงนะครับผม โชคดีมีความสุขทุกท่านครับผม สวัสดีครับ